โไลฟ์แล้วนะครับช่องทาง YouTube
เดี๋ยวค่อยไลฟ์ดิเดี๋ยวผมสะบดคำดาวก่อน
กดไลฟ์ไปแล้ว พี่ก็ด่านะปกติอะ ไลฟ์ทุกวัน
อีกวัน อีกวันแต่อีกวันแต่ อะไรวะ ทำไมมันนานจังวะกูยังค้างเลขศูนย์อยู่กูหลุดไปเนี่ย
พร้อมกับเพลงแดนครับ
Raise! <laughs> Together again and we're not even breaking the law.
ดันดันดัน พี่เชอร์ดันดันดัน
ที่รันตี
โอเค ไอ้เหี้ยแล้วผมทักไปถามอีกร้านหนึ่งมันบอกว่าผมถามมันว่าส่งวันนี้หรือเปล่าครับเขาบอกว่าส่งวันนี้ครับแม่งไม่แจ้งเลขพัสดุกูสักทีวะไอ้เหี้ย
แล้วไม่ถามมันนะเลขอ่ะ
ก็บอกแจ้งเลขด้วยครับ
ปกติ
เออ
ปกติมันต้องแจ้งมาเลยอ่ะ
ไม่พี่ก็ถามนะถ้ามันไม่แจ้ง
แต่หนึ่งก็ทำ
ดีป่ะ
ไม่รู้ มี พี่ต้องตันเลยว่ะถ้าตอนนี้มันรู้ผมแล้วอะชิบหายแล้วกู
ก็พี่ไม่รู้อะว่ามันไอ้นี่ มาไม่มาไง
สโมกกินคน เออกูตาย790ตันไปเลยพี่มาไม่มาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ตันเสียของแล้วโดนด่าไง ไม่ทายใคร
อ่า ตัน ตันเปิดตันเปิด
ทีนะที โอ้ยยิงไม่ได้เลยอะใครไม่รู้อะ
Spike planted.
ฉัน
เฮ้ยปืนโปรดปืนชอบเอาเลยพี่
เป็นเอียงด้วยพี่ จะดูปืน
อุ้ย
กูจะยิงยังไงเนี่ย
เอียงคอตามแล้วเอียงคอตามปืนนั้นอะ ตามไปเลยตามไปเลยผมไม่เอาดีกว่าไม่มีปืนละ ถ้าแบบตามไปเลยผมจะได้ปาเน็ตเข้ารูไง มีโอกาสโดนอยู่ พี่เป๊ปเขาหมายถึงไอ้นี่ดิแบบ
ก็พี่ตันอย่างนี้แหละมันบอกว่าไม่ต้องตันดูก่อนว่ามาหรือยังค่อยตันมันบอกพี่มันเปลือง skill
ไม่ใช่ ใช่อ่ะ ไม่รู้เขาว่า อันนี้ไม่รู้ละ
ด่านนี้แหละที่พี่เล่นอ่ะ
C C C C
เข้าละ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เข้าไปตัวหนึ่งปะ
ยังอยู่หน้าเมนเยอะนะ
โล
ไม่ตาย
โหวิ่งยิงอย่างเนี้ยเกมโห124ไอ้เชี่ยเลือดแม่งเหลือหนึ่ง เอาไป ฮะ อ้าวข้างนอกดอก ดอกไปจ่ายดอกไปจ่าย
แรง
คิดว่ามันสแกนเช็คไหม
เช็ค โอ้ยเฮียเนี่ยแม่งโดนลัดอีกโอ้ยไอ้สัตว์แม่งพุ่งแบบไม่สนที่สนแตกเลย
เข้ามาละ752
Planted.
752
เจอเดินยิงอีกแล้ว
เออมันวิ่งไม่สนเลยเลยว่ะไอ้เฮีย ชิโคแม่งวิ่งหน้าแสลนมาเลยวูดสเปกเตอร์เข้ากับบานกู
เออไม่ต่างกันเลย
<laughs> แม่งไม่สนเฮียอะไรเลย
ปาสแกนเช็คอะ
เข้า A กับ C สลับกัน
โอ้โหหลบไม่ทัน
ปีอยู่ไหนหน่อยได้ปะหรือเล่นกระแทบเหรอ
ใช่เดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยแม่งวางบอทกับส้นตีนกู
โอ้ยบีเก่งมาก
Spike down.
เฮ้ยมันจะวิ่งไข่อีกนานไหมวะไอ้เหี้ย ยาวอ่อน
เลน่าโดนไป117ไม่รู้โดนหรือเปล่า
เขาโลอะ เนี่ย เข้าเอเหรอ
Spike planted.
ใช่เอ
Last player standing.
โอ้อะ
โอ้ย
เหลือห้า
They brought weapons made of metal to kill me.
ดันไปเลยพี่
ได้ พี่ตันเนี่ยทางเนี้ยพี่กลัวโดนเป็ก
อืม ให้เข้าช่อง
โอเคไป ต้องรอพี่ชาร์จแป๊บนึง
อืม
เป็กสู้ สวยมากน้อง
โอ้ยเหี้ยมองไม่เห็นกูโดนหมาแง้มตอนบินโอ้ยถ้าไม่มันปล่อยไว้กว่านี้แม่งตายแล้ว
ทำไมไม่ตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่งเฟอร์รารี่ทุกตัวเลยเหี้ยแบบ
Spike planted. Last player standing.
โอ้กูเชื่อแล้วมึงอยู่แรงโกจริงไงเหี้ย ไม่ skin เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ชื่อกินใหม่
Okay, which
มันมีสีม่วงเลยเหรอวะ ไม่เห็น ไม่ต้องตันแล้วนะปล่อยเลย ไม่ดันอ่ะ
พี่ไปซีนะไป
อืม ไอ้เหี้ยเฟดแม่งถ้าแม่งไม่หมากูได้อีกแล้วอ่ะหมากูตอนบินพ่อมึงไอ้สัตว์ต้องนานก็ไม่ใช้กูอยู่ข้างหน้ามึงแล้วมึงยังใช้ของอีกเหรอวะ
เข้า AC ซะละ
ยิงกูสิยิงกูเถอะ
วางเอ
บีวะ
You should run.
ไอ้เหี้ยยืนรอเลย
โอ้โหยังอยู่นะเอก็เนี่ย
Spike planted.
เอ้ย06เลยเว้ย
ไม่เป็นไรพี่
เล่นติ๋มดีว่ะ
หื
Player standing.
ม ปีหลังมานะ
Not ready yet. Good hit. Long.
อย่านั่งนั่งไม่ได้
ที่เจ็ดเนี่ย ให้เจ็ดแหลงสูงเหรอวะ
No one beats my firepower. I got this.
ตันบีน่ะเรียน
ต้องเล่นติดติ่มแล้ว
รอกัน เดี๋ยวผมบอก
Hit them fast, hit them hard.
ตันบีนะนี่นะ ถึงฮะถึงเหรอวะ ไม่ต้องตันไปตันที่ โอ้กูว่าแล้วที่เสียงบอดคุณว่าเสียงมัน
Enemy A.
สวยพี่เชียร์
โลพี่โลโล
That's not ready.
เชียร์วางวามน่ากลัวมากใจ
One enemy remaining.
อย่าไปกลัวดิ
พี่เชียร์วางวามตรงเนี้ยแบบ มันเห็นแล้วนะ ไปหยิวแทน
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เออ
ตายก็แค่เริ่มใหม่
บินแรกมาแล้วเว้ยู
ถ ก
ฮึกเหิมเว้ยฮึกเหิมตีไข่แตกแล้วเว้ย พี่ว่าพี่ต้องเปลี่ยนเป้าอ่ะเป็กเชื่อในเป้าพี่เปล่าวะ
เปลี่ยนเลย
ให้พี่ใช้เป้าแหละ
เปลี่ยนไปเรื่อยยิงไม่ได้
คุโรมิเลยอ้าวทำไม
เอาดอท
ตีลง
เฮ้ย
แลนอยู่แลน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 
ไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ยเกม
แลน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 
มันไม่โดนได้ยังไงดอกเลขอะไอ้เหี้ยเต็มตัวเลยไอ้สัตว์กูเห็นคาตา
พี่บีรอ
โอ้โห
อื้อหือไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างในแล้ว
ไม่ใครรู้เลยโดนตีเฟสกันหมด
ก็กูแตกไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยสวยพี่เชอ สวย
อะไรวะ ทำเหี้ยอะไรกันวะนะ
Spike down.
โอเมนระวังข้างๆนะ
Spike planted.
หลังมา
เฮ้ยไม่วับงั้นน่ะ
วาร์ปน่ากลัวมากไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
โอ้ยอะแต่พี่กูคมไหมเอ้ย waterfall พี่เชอเห็นปะ waterfall
ไม่นะ
waterfall waterfall
Last player standing.
โอ้ยที่มันเดินมาฝั่งนี้
ผมมันไม่มี sense เลยเหรอวะกูบอก waterfall แม่งก็จริงแจ๊กแจ๊กเลย waterfall มึงโอ้ยมึงไม่รู้เลยอะ OP ครับเก็บ OP หน่อย
ไม่มายืนฝั่งนี้แต่เอ้ย
And that's how we do.
แอนไอดี
อาจจะ
ดีนะเก็บคิวจอยไปก่อนอ่ะดันหลังสบายเลย
โอ้มันแม่งเล่นอย่างเสี่ยงเลยเฮีย
เราใจเว้ย ไอ้เย็นเจ้าวะวะพี่ก็ใจอยู่ตีนเหมือนกันนะเมื่อกี้
เห็นกูเหรอกูถามจริงเหอะ
ใครเจาะประตู
เป็น
โอเมน หมวกเล่นโอพ
อยู่เนียนๆ
ี
ประตู
เฮ้ยกูเล่นโอพีไอ้เหี้ยกูตาย
พี่พยายามช่วยเป็กอยู่อ่ะ
Last player standing.
ไอ้ผมอ่ะได้จริงๆได้เอเว้ยได้ตรงเนี้ยได้ร่องเนี้ยไอ้เหี้ยแต่มันสโมกผมเล่นไม่ได้เลยแล้วเจ็ดไม่เปิดอันติยัดเลยเหี้ย
Planted. Flawless.
โอ้ยสโมกทำไมอ่ะไอ้เหี้ยมึงไม่รู้หน่อยหรอไอ้เหี้ยว่ากูเล่นโอพีนะ แล้วไปยิงประตูตรงที่พี่เชียร์อยู่พี่เชียร์กูยังไม่เดินไปเลย นำทำไมวะ โว้ยเอ้ยไอ้บักหลา
Actor ปะเนี่ย
หึ
มีโอกาสนะ
อะไรนะพี่
actor หรือเปล่า
คืออะไรอ่ะ
ก็พวกแบบ ฟอร์มทำเป็นเล่นอ่ะแล้วก็มาโยนอ่ะ
ตัน ตันเนี่ยพี่ อาจจะ โง่มันไม่ได้ฟอร์มหรอกมันโง่ไอ้เหี้ย
ถึงวะ
เต็มเลยเต็มเลย
เขามีอันติ ตายโดนพี่เชียร์ป่ะน่ะ
เฮ้ย เออยิงไม่โดน
เออ กูตายแล้วโอเมนไม่ต้องเทรดหรอก
บีแอบบีแอบ
One enemy remaining.
ตัวเดียว
Spike down.
ช่วยกัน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 
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
อื้อหือเก่งเอ้า
โหปืนพี่สกายแย่เกินว่ะแม่งปืนพี่สกายมันแย่จริงมันระยะนั้นมันไกลไปอะสำหรับปืนนั้นอะ
มันปืน มันเก่งแล้วแหละปืนมันดีแล้วแหละมันดีแล้วแหละ
เออ แบบยิงหัวแล้วอะพี่สกายยิงหัวแล้วอะแต่มันไกลไปอะปืนมันไม่ถึงอะระยะ
เมื่อกี้หัวมันดิ้งอยู่
สวยแล้วพี่ เออ
แปดว่ะก็แปดแล้วก็ เฮ้ย
มันไม่โดนอะดิแพท ไอ้เหี้ยแต่แม่งแบบปืนพี่สกายแบบดีดแบบอับปีจริงนะไหมมันขึ้นไปนู่นเลยอะพี่สกายกดกูไม่รู้กูเป็นพี่สกายกูโยนแล้วไม่เอาอะไรละ มันกดไม่ลงจริงๆเว้ยปืนอะปืนไม่กดยากสัตว์
ปืนมันไว้เล่นใกล้ๆมันไม่ได้ไว้เล่นไกล
ดาวไวยิงร้อยหลาได้ไอ้ปืนนั้นอะ ทำได้ไงไม่รู้ไอ้เหี้ย พี่ดูทีนะพี่ไม่มีแตกหรอกใครเนี่ย ถ้าเราแบบช่วยกันอะ เราสองคนแม่งดูคู่หูอยู่แล้วใช่ปะล่ะพี่เชอร์
You should run.
จริงตาฮะ
ๆอันพี่เชียร์
โอ้ยมันย่อ
พี่เชียร์อันตี
Spike down A.
มาได้ไหม
จะหนีไปไหนดีเนี่ย
กับหนูนะ ครบอยู่
Spike planted.
อยู่ตรงนี้
Last player standing.
โอ้โห บนล่าง
One enemy remaining.
ตัวนี้โลตัวนี้โลพี่ตัวนี้โล
โลเฮียอะไรไหลสัตว์เย็นแม่โลร้อยดีตรงเนี้ย
โลยี่ เลย ฮะ
ร้อยยี่ร้อยยี่
โลยี่ก็เฮียแล้ว
ร้อยยี่ร้อย
กูตึงใส่แม่งเลยกูข่มเลย เดี๋ยวกูข่มเลย
ผมยิงมันไป120พี่โหลเฮ้ย
พี่ยิงไป 104
Last round in the half.
Spend everything. Don't be cheap.
ร้อยยี่แม่มึงไงสัตว์
ผิดพลาดเปล่าพี่ผิดพลาดเปล่า
ปิดพัดลมก่อน
ไม่ว่ายังไงมันก็แอคเตอร์
ไม่เป็นไรพี่เราสู้มันได้ตานี้ตาบุกพี่ตานี้ตาบุก
จริง
เหี้ย
เลิกหมูแล้วไปยิงให้มันไปไปไป อันนี้มึงเลื้อนมากูเลื้อนกลับกูไม่สนน่ะ
ไม่ใช่คันพี่เอ้ย
แล้วไปเอามาเล่นทำไมล่ะน้องเอ้ย
เฮ้ย แต่เป้าเราเจ็ตมาดิฉีกเป้าโอ้โห
ปีเล่นปืนใกล้ปืนไกล
เป็นใกล้
เข้าบีมั้ง เป็กพี่ตันช่วย
Spike down C.
โอ้โห113ไม่132คิวจอยโลนะ
รีโหลดนะ
One enemy remaining.
เฮียนี่อยู่นะ
30 seconds left.
ออฟออฟ
มันเล่นออฟ
โอ้ย
โอ้80มันโยนแล้วก็มันก็เดินแล้วก็เข้าหัวกู
Switching
เก็บขยะ
I demand what I owe.
F F ไอสัตว์เครื่องตีน
ทำทุกอย่างไม่รู้ทำเหี้ยอะไร
Now we wait.
Keep up.
ไม่เจอไม่เจอ
ใครยิงอ่ะต่อ
ไม่รู้แม่ง
ไม่อยู่ประตูบีเต็มเลย มันเดินเอาเชลีฟยิงได้ยังไงวะ
อยู่ตรงนี้
หลังมาโอ้ย เถอะ ปล่อยจอยทุกคนตามใหม่เออไอ้เฮียนี่ออกไปด้วย
Trust me, they'll know what hit them.
เสียไหมเสีย เฮ้ยตัวทำ
My ult's not ready.
Bonne chance, mes amis.
Now we wait.
Enemy C.
Right there.
Bomb buddy out. Blinding trap. Flash trap destroyed.
They found my trap.
ชิบหายแล้ว เป็นไปไม่ได้
โอ้โห
Last player standing.
อืม
ดูมันยิงดิ เกมพี่อะไรเนี่ย
Match point.
They think they're so secure.
กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย
Reloading. Reloading. Reloading.
I must endure.
Wall set. Blinding trap.
ที่ทางนู้น
Too late.
มีอีกตัวหนึ่ง
โอ้เหี้ยสองตัว
Last player standing. Spike down B.
เลน่า94ไอ้นี่26
One enemy remaining.
เหี้ย
Defenders
กดค้างไว้นะ
ไปอะไรกัน
เห็นทีพี่โหดละโหดละ
ที่พยายามวิ่ง แต่แบบ โดนอะทั้ง
My ultimate's ready.
ไปละไปละ บ๊ายบาย
ไปเล่นสามคนบอพี่ ไปฟาร์มแล้วหนูฟาร์มแล้ว เชียร์ไม่โหลดมา GTA หนูจำได้ว่าพี่เชียร์บอกว่ามี
อ่าพี่มีแต่พี่ขี้เกียจเล่นนะเลย
แหมเข้ามาเอาไอ้นี่ให้หนูก็ได้ สวัสดิการน่ะหนูมีสี่คนไงหนูอยากได้รถแมวอ่ะ อือได้รถ
แบบเข้าไปแล้วแบบ
แอด
แล้วก็ออก
ก็ใช่